อืม แล้วไอ้นี่ตัวเปรี้ยวเก่งเลย
กระต่ายบินหรือเปล่า อะไรอ่ะใส่อะไรอ่ะ
ยาฆ่าเหรอ
ไม่มีมันหารู้
มะนาวบูดเปล่า
มีผสมเหรอ
ฮะมะนาวบูดเปล่า
ไม่พูด
ติดอ่าง Channel สวัสดีครับวันนี้พบกับติดอ่าง Challenge วันนี้ผมจะมาให้พวกพี่เขาเล่น challenge ให้โกหกผมให้ได้ ก็คือผมจะให้เขาเล่าเรื่องมาและให้ผมทายว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องของใครและใครโกหกประมาณนี้ โดยจะมีหัวข้อเรื่องให้พวกพี่เขาเขียนบนกระดาน และบอกว่าเป็นของใครและให้ผมทาย ถ้าผมตอบผิด ผมต้องกินน้ำ ปริศนานั้นใช่ไหม
น้ำจากบาร์เทนเดอร์
น้ำจากบาร์เทนเดอร์แต่ถ้าผมตอบถูกเจ้าของเรื่องคนนั้นจะต้องกิน
เรียกว่าตอนสมัย เด็กๆดีกว่าคือไม่ได้เด็กหรอกก็คือประมาณป.5 ป.6 อะไรเงี้ย เราก็แบบว่าด้วยความที่แบบไอ้เหี้ยครูแม่งแบบ ชอบตีอ่ะแล้วแบบเวลาแบบพักเงี้ยก็ให้พักช้าถูกไหมเราก็ไอ้เหี้ยทำไงดีวะ แล้วแม่งคือแบบชอบ เอาชอล์กเนี่ย เวลาทุกเชื่อทุกคนเนี่ยเวลาเรียนเนี่ยต้องมีแอบหลับ ทุกคนเคยเป็นอยู่แล้วแอบหลับแอบนั่งพงบเนี่ยแล้วครูเนี่ยชอบเอาชอล์กเนี่ยเคลี้ยงหัว
อ่า
ไอเราก็ แม่งทำไงดีวะแค้นดิเราโดนไง ไอเราก็รุ่งขึ้นเลยรู้แล้วว่าเดี๋ยวครูคนนี้จะต้องเข้ามาสอน แล้วเรารู้ว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องหลับอีกแน่เพราะเราง่วง เราก็ใช้วิธีนี้เลย กาวตาช้างยอดเลย ยอดเลยพอถ้าเกิดจับเนี่ย
ติด
จับ เราไม่ได้ยอดช็อกนะยอดกล่องเพราะว่าช็อกมันอยู่ในกล่อง
อ่า
เรายอดกล่องรอบเลยรอบกล่องเลย คือพอกะว่าถ้าเกิดจับเนี่ย
เรียบร้อยเลย
เรียบร้อยอยู่แล้ว แล้วก็เป็นจริง ไอ้เหี้ย แต่เราอ่ะไม่ได้หลับแต่เพื่อนข้างๆเราว่าหลับ เรารู้แล้วเพราะพอหลับเนี่ยอาจารย์ก็ สอนอยู่นะพอสอนปุ๊บพอเห็นคนหลับอยู่จะ
เขาขี้เกียจเดิน
แล้วทุกคนเงียบกริบเลยกูกะเอาแล้วกูกะเอาแล้ว ต้องจับแน่จับกล่องแน่ เพื่อจะล้วงช็อกสรุป ไม่ได้จับกล่อง ไม้ลบไม้ลบ
แปรง
แปรงอะลบ
ลบกระดาน
กระดานอะ
ไป
เควียงเลยกูก็ไอ้เหี้ยเอ้ย
ผิดแผน
แม่งเพื่อนกูต้องมาเจ็บแทนที่กูจะต้องสะใจที่มือที่อาจารย์อะ
อ่า
ต้องหยิบเปิดกล่องแล้วมือติดกาวเพราะวันนั้นกูไปเช้าคนแรกเลย เพราะถ้าเกิดไปสายเนี่ยคนมันอยู่เยอะกูไปแต่เช้าเลย ยอดเลยเพราะรู้ว่าอีกประมาณไม่เกิน5 นาทีเนี่ยอาจารย์ครูต้องเข้ามา อันนี้ก็คือแล้วเพื่อน แล้วคือแล้วอาจารย์เป็นคนที่ปาแม่นมากเลยนะ ปานี่โดนหัวเลย ก็เรียบร้อยก็สรุปว่าวันนั้นก็แจากที่ ครูเนี่ยจะซวย เพราะว่าความแค้นเรา ดันเป็นเพื่อนมาซวยแทนเพราะว่าครูดันไม่ได้ไปหยิบกล่อง ไปเปิดกล่องในหยิบช็อกมาดันเอาแปรงเครื่องแทน อันนี้คือวีรกรรมตอนที่สมัยเรียนที่แม่งแค้นอาจารย์นะ
อ่า แกล้งครูใช่ไหม
โอ้โหโคตรแค้นเลย
ก็ตอนอันนี้เป็นเรื่องตอนอยู่ป.3 เรื่องป.3 เธอจะแบบเขาเรียกอะไร
เรา
ประถม
เรียนกับครูหรือเรียนกับพระ ตอน
โรงเรียนวัดเหรอโรงเรียนวัดเหรอ
ไม่
พละ
ไม่พระ
พระอ๋อพระ
เราเรียน
โรงเรียนวัด
วัดมาได้ข่าวใช่ไหม
แรงมากเรียนโรงเรียนวัด
โอ เค
ก็เป็นโรงเรียนประถมแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเขาแบบเหมือนประมาณว่าคือโรงเรียนน่ะเนาะเขาก็จะให้แบบพักเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่ว่าเราเป็นคนที่หิวข้าวเร็วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแอบไปกินข้าวก่อนกับเพื่อน แล้วเสร็จแล้วเนี่ยพออาจารย์รู้เขาก็เรียกมาตอนประถมนี่ป.3จำได้เลยแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเขาอะให้เรียกคนที่แอบออกไปกินข้าวก่อนเพราะว่าเราหิวข้าวไงกับเพื่อนมาปุ๊บ
อันนี้ตอนประถมใช่ไหมพี่
พวกเธอนี่นะ ยังไม่ถึงเวลาไปกินข้าวได้ไงคือพวกคุณอ่ะต้องให้เด็กอนุบาลไปกินก่อนคือมันจะเป็นอาหารกลางวันเขาจะให้เด็กอนุบาลกินก่อนแล้วก็ประถมต้นประถมปลายอะไรอย่างงี้ไงแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเราด้วยความที่หิวเราก็ไปกินก่อนแล้วพออาจารย์รู้ก็เลยเรียกไปพบ
อ่า
ก็เรารู้แหละ ว่าสมัยนั้นอ่ะคนอาจารย์เวลาเขาจะทำโทษก็คืออะไรตี
อ่า
ด้วยไม้เรียวตีก้นกับไอ้เนี่ยขนมจีบอะเราก็ใช้ไม้ตีแต่อันเนี้ยเขาไม่ค่อยใช้เพราะส่วนมากเขาจะเอาไว้ตรวจเล็บถ้าใครเล็บยาวก็จะโดนเรารู้อยู่แล้วว่าจะต้องโดนไม้เรียวแล้วเป็นไม้หวาย
อ่าจีบ
อาจารย์ออกไปเอาไม้หวาย เราก็ไม่รู้จะทำไง
เจองูเลื้อยมา
รีบเข้า
<laughs>
ใช่ไหม
นี่เรากลัวไม่มีซีนเหรอ
ไม่ใช่
เข้าทุกคนเหมือนกันเนาะ
นี่เรียนที่ไหนเนี่ยงูเลื้อยมา
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไม่รู้ทำไงกับเพื่อน3คนรวมถึงตัวเราด้วยนะไปเอาผ้า เขาเรียกผ้าเช็ดหน้าผ้าอะไรเงี้ยเวลาไปเขาจะมีผ้าเช็ดหน้าอะไรแบบไว้แปรงฟันตอนกลางวันของเด็กอ่ะ ยัดใส่ก้น แล้วก็โดน กอดออกก่อนเลยปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ เราก็แบบไม่เจ็บไงคือเจ็บแต่เจ็บน้อยแต่ครูเขาบอกว่า ทำไมมันแปลกๆคือเสียงมัน
ตูด
อ้าวอ่า
จะดังไม่เหมือนกันถูกปะ
ใช่ใช่
คราวนี้เองครูเอามือล้วงเข้าไปในกางเกงดึงผ้าออกมาโดน2 เท่าเลย เพราะว่าไปแกล้งครูคือเราอะด้วยความที่ว่าเราเป็นเด็กอะคิดสั้นตรงที่ว่า
อ่าแล้วเราไม่อยากเจ็บด้วย
เราไม่รู้ว่าเราถ้าเรายัดไปเนี่ยเราจะโดนจับได้หรือเปล่าเพราะว่าเราแค่ไม่อยากเจ็บตูดแค่นั้นเอง
อ๋อ
ตอนนั้นเรียนอยู่โรงเรียนประจำจังหวัดใกล้ ใกล้บ้านเลย10 นาทีก็คือถึงอ่ะแล้วที่บ้านจะ
แหม
ไปรับไปส่งตลอด
พอ รู้ว่านี่เรียนโรงเรียนวัดเนี่ยเรียนโรงเรียนประจำจังหวัดเลยนะ
อ่า
ไม่ได้นะเขาหาว่ามีหลวงพ่ออีกว่า
อ่า
ที่บ้านไปส่ง แล้ว ไม่รู้เป็นไรคือไปสายตลอด พอไปสายเนี่ยแล้วเขาจะเข้าแถวพิเศษก็คือไม่ได้เข้าแถวเนี่ยนะ
เอาแยก
แป๊บ
แล้วแม่งก็กลางแดดอ่ะแม่งก็ร้อนกลางสนามฟุตบอลเลย แล้วในแถวมันก็มีหลายคนใช่ป่ะอาจารย์มันก็เดินตรวจไปตรวจไปเรื่อย เราก็ ไอ้เหี้ยอยากเข้าอ่ะมันร้อนอ่ะ ทำไง ในสนามฟุตบอลอ่ะมันจะมีกรวดอยู่
อ่า
หยิบกรวด ปาอาจารย์เลย
เฮ้ย
ปาหัวเลย
แล้วเปล่า
แล้วก็ไม่รู้อ่ะ
เอาไปปลาเขาทำไมอ่ะ
เฮียกูร้อนอ่ะ
อ่าอ๋อ
อ๋อ มาแล้ววิบแล้วตอนนั้นวิบแล้ว
เออวิบแล้วมันหลายคนอ่ะไม่สามารถจับได้เขาก็ไม่รู้ว่าใคร
อ๋อ
ก็คือเด็กเป็นร้อยเป็นสิบอ่ะ
นี่ก็ อันนี้เรามัธยม
ไม่ใช่โรงเรียนอันนี้แล้ว
อันนี้โรงเรียน
ประจำปะประจำ
ไม่ใช่โรงเรียนแขก
มัธยมไม่เป็นโรงเรียนปกติโรงเรียนสถาบันธรรมดา
ปะ อ๋อ
อ่า
ครับ ประมาณม.3 ม.4 นั่นแหละกำลังเฮี้ยวเลยกำลังแบบ
อ่า
เยอะเหมือนพี่บูเลยปะ
ใช่ครับก็ทีนี้ก็เข้าเรียนปกติใช่ไหมก็จะมี อะไรนะมีเป็นวิชาภาษาอังกฤษ
อ่า
ที่เราแบบไม่ค่อยจะแบบ สบอารมณ์กับอาจารย์คนนี้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย เราก็เฮ้ยเอาไงเขาดีวะคือแบบ มาสอนเราเนี่ยเหมือนจะเพ่งเล็งให้ กลุ่มเราที่จะแบบว่าพูดจาไม่ดีส่วนเด็กเรียนอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบ พู
ก็นั่งเรียนไปข้างหน้า
เอ้ยโอเค
ดอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ย
เข้าใจ
ปุ๊บ อะไรถึงไหน
นั่นไง
แล้วก็
มึงไปให้มันจับได้โอ้โห
ถึงไหนแล้ว
ฟังพี่แล้วก็ทีนี้เขาก็ มาเข้า
โดนแน่พวกกู
มาสอนแล้วไอ้ตัดตะกุกตะกักอะมาสอนทีนี้กูก็ออกอุบายเลยก่อนออกอุบายแกออกอุบายกับเพื่อนเฮ้ย ต้องเอาสักแมตช์หนึ่งเขาจะได้แบบรู้ว่า
รู้จักเราอ่ะอ่า
กูก็เอาเลยปุ๊บไปเลยไปกับเพื่อนแปรงลบกระดานเงี้ยกระดานหมึกสีน้ำเงินอ่ะ
อ่า
แปลงลบกระดานเหมือนพี่วาปะ
ไว้บอร์ด
เหมือนพี่วาเลยฮะแปลงลบกระดานอ๋อกันแปลงช็อกนะ
อันนั้นมันช็อกอันนั้นช็อก อันนี้เป็น
อุ้ยเดี๋ยว
เนี่ยแล้วเล่าทีหลังด้วย
ขอแทรกหน่อยนะ อันนี้เราเรียนอินเตอร์กว่านี้
ไม่ อันนี้ผมอันนั้นเขาสมัยเด็กอันนี้ผมขึ้นมาหน่อยนะครับ
อ๋อ อ๋อ
เอาอย่างเงี้ยแล้วก็ เขาออกอุบายเลย อาจารย์เขาจะมีไมค์ส่วนตัวเขาใช่ไหม
อ่า
เขาก็จะมีไมค์อ่ะไมค์แบบที่อยู่ประจำห้อง
อ่า
อ่ะ
ไม่ลอยปะหรือไม่สายอ๋อ
ไม่สายครับ กูเอาเลยเอาแปรงเนี่ยลบกระดานอ่ะ ไม่ ถูหัวไม้เลย
ฝนหัวคิ้วเหรอ
ฝนหัวคิ้วฝนแบบหัวคิ้วเลย ปึ๊บ กูก็วางไว้ใช่ไหมแล้วพอเขาก็ไม่มีอะไรพอเขาเข้ามา จะสอนใช่ไหมกูก็เอาแล้วเดี๋ยวมาแน่ เขาแพ้สายันสัญญานี่เขาก็มาถึง
ไก่จ๋า
ไก่เขาก็เอามาถึงเขาก็เอาไม้วางไง Good morning อะไรก็ว่าไปสอนภาษาอังกฤษก็ว่าไปสักหนึ่งแล้วมีช็อตหนึ่งจังหวะที่เขาแบบ เอาไมค์ออกมาอย่างเงี้ย โอ้โหทั้งห้องคือเรียกเสียงฮาได้
โอ้โห
ทั้งห้องแล้วก็ ประมาณนี้ก็แบบพวกเพื่อนมันก็เฮฮากันอะไรเงี้ยครูก็แบบ อะไร
ขำแล้วกันวะ
อะไรกันอะไรเงี้ย ก็ประมาณนี้ก็จะเป็นเรื่องที่แบบ
อันนี้ก็สั้นอีกเหมือนกันนะ
เรา เป็นเรื่องที่แบบ ไปรู้เรื่องกันทั้งโรงเรียนเลยคือแบบเป็นเล่าต่อๆกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า นี่ก็อีกหนึ่งเรื่องสั้น
อ่า
สองเรื่องสั้นกับสองเรื่องยาว
พูดเสร็จมึงเดินเปิดเลย
อ่ะ
แล้วมีพี่บูว่า
ไม่มี
นั้นกูเฉลยกูปาหัวเพื่อนไม่ได้ปาหัวอาจารย์
อ้าวเห็นไหม เห็นไหมผม
เหลือสาม
กูให้โอกาสมึงนะ
ไอ้สัตว์เขวหนักนะทีเนี้ยกูบอกเลยตัวรู้เฉลยแล้วอ่ะ
เออ อุตส่าห์เลือกแล้วอ่ะเชื่อใจตัวเองไง
กู สงสารมึงแล้วนะ
อ่ะพี่นี
เด็ดเดียว
อ่ะ
อ่ะพี่นี
พูดเสร็จเปิดเลย
อ้าวเปิดเลย
ให้อีกครั้งหนึ่ง
อ้าวพี่นี
ไอ้สัสรู้มากไอ้เหี้ย
ไม่ถ้ากูเป็นมันอ่ะกูยอมเชื่อใจมาเพราะว่าอะไรวะพี่หวาไม่มีทางที่จะไม่ให้กูกินหรอก
โอ้แล้วยุน่าดูเลย
โอ้
ได้มะนาวโอเคอยู่
ก็คุณหลอกไม่สำเร็จอ่ะ
ผสมอะไรไปเนี่ย
ไม่มี
ได้
มันอยู่ที่คนผสมด้วย
ไม่มีใส่เยี่ยวพระบิดาโดนนะ
เยี่ยว
เยี่ยวพระบิดาโดนนะ
อืม และอันนี้ตัวเปรี้ยวเก่งเลย
กระต่ายบินหรือเปล่า อะไรอ่ะใส่อะไรอ่ะ
ยาฆ่าเหรอ
อ๋อ
ไม่มีมันหารู้
มีผสมเหรอ
มะนาวบูดเปล่า ฮะมะนาวบูดเปล่า
ไม่พูดมันต้องเลยดู
สำหรับวันนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องติดอ่าง Channel ด้วย แล้วพบกันใหม่ EP หน้า